ไอ้ซิมครับ
ว่า
อยู่ข้างๆเต้นเจ้านี่เขาก่อสร้างอีหยังครับคือมาใหญ่โตแท้ข่อยสงสัยแต่โดนแล้ว
นะก่อสร้างอะไรใหญ่โต
ครับผม
นะที่กำลังเฮ็ดอยู่นะครับพี่น้อง
นี่ละนี่ละกำลังเฮ็ดหยังอยู่
พี่น้องอยากรู้ว่าเขาก่อสร้างหยัง
แมนครับ
นี่คือปั๊มปตท.นะเฮียพลสั่งลุยซอน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุขของบิ๊กสระแก้ว วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูปั๊มปตท.ของบิ๊กสระแก้วนะอยู่ข้างๆเต็นท์นี่เอง นะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะแล้วก็ตรงข้ามอะไรนะแมคโครตรงข้ามแมคโครนะนี่ป้ายปตท.ขึ้นแล้วนะ
แมคโคร
ให้พี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วผู้ใดเป็นทุกข์อยู่ผู้ใดจะปลดทุกข์ก็มาหาไอ้เสียมได้ครับ
เป็นอย่างไร
มีห้องน้ำให้นะจะขี่จะเยี่ยวเต็มที่เลย
เต็มทีเลย
<laughs>
น้ำมันบัตเติมกับขี่เงี้ยวได้
ขี่เยี่ยวได้แต่ว่าอย่ามายืมแค่เงินเท่านั้นแหละ
โอ้
<laughs> โอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
เดี๋ยวพาไปเบิ้งธุรกิจของบิ๊กสระแก้วนะปั๊มปตท.เฮียพลสั่งลุยซ้อน้องจัดเต็มนะ
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุขกำหนดการเปิดสงกรานต์นี้แต่น่าจะยังไม่เสร็จไม่ทันนะอาจจะเลยสงกรานต์ไปหน่อยหนึ่งพฤษภา
พฤษภา
นะไปดูความเรียบร้อยว่าจะทำอะไรยังไงนะไปถึงไหนแล้วนะตรงนี้จะเป็นอะไรเซเว่น
เซเว่น
นะพวกนี้ก็จะเป็นพวกตู้กดเงินอะไรต่างๆนะจะอยู่โซนนี้ตรงนี้เซเว่นนะเป็นล็อกเป็นห้อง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 นั่นอันนั้นพ่อค้าแม่ขายนะเช่าขายก๋วยเตี๋ยว ขาย อะไรก็ได้นะเป็นล็อกเป็นล็อกขายกับข้าวตามสั่ง นะขายเสื้อผ้า นะขายรองเท้าขายอะไรก็ทุกคนมาติดต่อได้เลยสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะมาติดต่อล็อกนี้ได้เลยแต่ล็อกทำไว้ให้อย่างดีนะตรงนี้ก็เติมน้ำมัน นะ ส่วนห้องน้ำห้องขี้ห้องเยี่ยวอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น นะโอ้โหอลังการงานสร้าง นะ บ่อปลาคาร์ฟก็มีดิ
มีบ่
<laughs> มีเสียยามึงเอาปลาคาร์ฟมาเลี้ยงพร้อมที่
เออข่อยสิเอาปลาคาร์ฟข่อยมาปล่อยไว้พี่ละ
อยู่บ้านเจ้านะเจ้าก็ยามมื้อเช้าเจ้าก็ตักมายามมื้อแลงเจ้าก็อุ้มมันกลับ
จากกลับเนาะเป็นห่วงมันเนาะ เออ
<laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยไอ้เสียมจะเอารถมารีวิวอยู่ปั๊มปตท.นะครับ
อ่า
พี่น้องรอรับชมได้เลยนะแล้วก็เปิดรับสมัครงานพร้อมสมัครหลายตำแหน่งเว้ยเป็นเซเว่น นะเป็น KFC เป็นอะไรนะ
อเมซอน
อเมซอน นะโอ้โหเปิดรับสมัคร
กาแฟตานกแก้ว
กาแฟ นะห้องน้ำนี่ห้องน้ำห้องท่าอยู่โซนนี้ นะอันนี้จะเป็นพิเศษของเฮียพลทำให้ก็คือเป็นห้องน้ำสงฆ์โดยเฉพาะ
ไม่ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์แกบอกทำห้องน้ำสงฆ์ด้วย
ทำห้องน้ำด้วยใช่
ที่พักสงฆ์แล้วก็ห้องน้ำสงฆ์เพราะว่าบางทีไปปั๊มอื่นมันจะ เขาเรียกว่า
เข้าร่วมกับ
มันจะเข้าห้อง
พุทธศาสนิกชนมันลำบาก
ใช่ใช่มันจะเข้าห้องน้ำร่วมกับ นะกับ เฮาพอดีเราก็เลยเฮ็ดห้องน้ำแยกให้สงฆ์นะนี่ความคิดของเฮียพ่นนะแล้วคงสิได้บุญแห้งกับเสี่ยบิ๊กสระแก้ว
ครับ
จัดให้พระสงฆ์องค์เจ้าเข้านี้เลยนะมีห้องสงฆ์มีน้ำอะไรเนี่ย น้ำปานะ
ปานะห้องรับรอง
ให้ดื่มฟรีอีก
ถ้ายังไม่ฉันเพลมาก็มากินที่นี่ได้เลยมาฉันที่นี่ได้เลย
โอ้เสี่ยบิ๊กสระแก้วเขาจัดให้ นะอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ
อเมซอน
อเมซอน
กาแฟตานกแก้ว
หุ่นบัวปะครับมุมถ่ายรูป อันนั้นอย่างที่ไงแท้
สำนักงาน
สำนักงานอย่าง
เล่านั่นแหละ
โอ้สำนักงานที่พูดอีก
สำนักงานปตท.
โอ้ แต่อยู่เต้นเราจะมามากเชื่อ สำนักงานแล้ว
ทำไมอยู่เต้นยังบ่มาเฮ็ดงานเนาะ
เอ้ย
เอ้ยยัง
กันเบิ้งคลิปนี้อยู่กับคอมเมนต์ในบิ๊กสแก้ว
เสรินมาสั่งไอ้สำนักงานปานว่าเจ้าของสิมาเฮ็ดเวียก
สำนัก
โอ้
อันนี้จะเป็นอะไร
KFC
KFC ตรงนี้ มีแบบอะไรนะขับจักรยานมาสั่งอะไรเสียยะบอกได้ทู
ฮะ ได้ทู
นะได้ทู
ครับ
นะนี่ก็
จักรยานมาสั่ง KFC ได้เลย
ใช่ นะเปิดรับสมัครพนักงานหลายตำแหน่งพ่อค้าแม่ค้านะเด็กปั๊มพนักงานเงินเดือนพนักงานเซเว่นพนักงานปตท.นะยามรปภ.พนักงานอะไรนะ
อสม
เฮ้ยอสม.เบา
อปพลล่ะ
อสม. หลายแล้ว
อปพลบ่
โอปพล ไม่ได้จัดงานจะพาออกมาเถอะ
เอาส่งเปิดงานเด้ส่งเปิดปั๊ม
อ๋อส่งเปิดงานเอานั่นไปรับจอบดีกว่า
รับจอบเนาะ
อสม.เบาเอาพนักงานประจำ
เอาบ่
แล้วก็ ผู้ใดอยากมักถนัดใดก็ลองติดต่อเข้ามาแล้วก็พ่อค้าแม่ขายก็ลองติดต่อเข้ามานะสอบถามราคากันได้ราคา มิตรภาพแน่นอน นะสำหรับปั๊มปตท.เฮียพลสั่งลุยซ้อน้องจัดเต็มบิ๊กสระแก้ว ของแท้ นะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีติดกับเต็นท์อยู่ตรงข้ามแมคโคร
แมคโคร
นะพี่น้องก็ถามหลายว่าเฮ็ดอิหยังครับอ้ายเฮ็ดอิหยัง นะเบิดข้อสงสัยยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ขึ้นป้ายให้เบิ่งแล้วนะ
เห็นแล้ว
ขึ้นป้ายให้เบิ่งแล้วก็เฮ็ดมาเฮ็ดหมองเลี้ยวรถให้เรียบร้อยเดี๋ยวละเลี้ยวเข้าปั๊บเลยนะเข้าปั๊บปุ๊บ
ทุบถนนไหนเลย
เข้าปั๊บปุ๊บบ่ได้เติมน้ำมันนะขี่ก่อน
ขี่ก่อน
เหนียวก่อนเข้าเซเว่นก่อน
เขา แล้วก็ขับออกไปโหลด
แล้วขับโอ้ยรถ
โอ้ยน้ำมันกระเติมให้กูจักหน่อยเนี่ย
อุดหนุนเลยนะพี่น้อง
20 50บาท
ขั้นต่ำเรื่องเมื่อไหร่
ฮะ
น้ำมัน
20 บาทก็เติมได้แล้ว
20 บาทเนาะเติมน้ำมัน20 บาทเข้าปั๊ม นะ
ขี่เงี้ยวตามสะดวกโลด
เฮ้ยพอดีเลยนี่หว่า กูจะเลิกเช่าห้องแล้ว
ทำไม
นะ
มานอนปั๊ม
กูมาเนาะกูอาบน้ำปั๊ม ตรงไอ้โรงพยาบาลเขาทำสะพานใหม่นอนใต้สะพาน
นอนใต้สะพาน
กินข้าววัด
เอ
ทำงานรีวิวรถอยู่นี่
อขอท่า
เหลือแต่ละเดือนเหลือเต็มๆนะตรงไอ้โรงพยาบาลเขาทำสะพาน
เหลือเต็มเต็ม
นะเรากินข้าววัด อาบน้ำปั๊ม
ครับ
นะนอนใต้สะพาน
ครับ
โอ้เบ็ดเสร็จครบ
กบ
เดือนหนึ่ง15,000เหลือกินตั้ง15,000โอเคไหม
ไม่หาย สุดยอด
บ่รวยอยู่บันได
เออ สุดยอด สุดยอด
กลางวันเราขายรถกลางคืนเรามาเป็นรปภ.หรือเป็นเด็กปั๊มเติมน้ำมันอีก
เด็กปั๊มเติมน้ำมันอีก
สำหรับใครที่มาเติมน้ำมันท่านอาจจะได้เห็นไอ้เสียมไม่ต้องตกใจนะครับ
เออ รับจ็อบอยู่
รับจ็อบอยู่รับจ็อบอันไหนเป็นเงินได้ก็เอาเบิด
เออ
โอเคครับเปิดรับสมัครพนักงานทุกตำแหน่งนะครับ นะตำแหน่งเดียวที่ไม่รับก็คือผู้บริหารเพราะว่าบิ๊กสระแก้วเขาดูแลอยู่ โอเควะ
โอเค โอ้ ก่อยเล่นมาเลยสมัครซ้ำ
โอ้ แล้วบอกว่าจะมาสมัครตำแหน่งกูไม่ได้นะ
เดี๋ยวกูไม่มีงานทำนะ
วันนี้ไปแล้วผมฝากทุกคนมาอุดหนุนด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีครับ